เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับผม มีความสุขทุกท่านเลย
แป๊บนะคะลูกแป๊บนึงนะคะ
ไม่ถ่ายรูปตรงนี้นะคะไม่ถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ชาวบ้านอยู่ไหนอ่ะ
แม่เข้าแถวค่ะ ไปเข้าแถวนะคะ แม่ไปยืนแม่ไปยืนแม่ไปยืน
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณนะครับพรุ่งนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานล่วงหน้านะครับพรุ่งนี้ทีมงานของแอนอรดีนะครับพร้อมด้วยนะครับช่วงแรกเป็นหน้าที่ของเราสองวันโชว์เช่นเดิมครับผมครับสำหรับนี้นะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องขอบคุณสำหรับครอบครัวของไรอัลกาจบัณฑิตและแฟนคลับแฟนเพลงของไรอัลกาจบัณฑิตและพี่จอยรวมมิตรทุกท่านครับผมขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยโชคดีมีใช้โอกาสหน้าพบกันใหม่คิดถึงทุกคนจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
อย่าคุยนะคะ คนอื่นเยอะนะคะ ถ่ายรูปอย่างออกไปค่ะ
ของคุณป้า อ๋อกล้องนี้เหรอ
ไปต่อแถวสิคะได้ต่อได้ถ่ายรูปถ้าไม่ถ่ายรูปถ้าไม่ต่อไม่ถ่ายรูปกันแล้วอันก็ยืนตรงนี้ได้ไม่เป็นไร
มันกดไม่ลงอะค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนะคะ
ต่อแถวได้เลยนะคะ
มันกดไม่ได้จริงๆอะพี่ มันกดไม่ลงเลยอะ พี่มีเฟซหนูไหมหนูถ่ายให้
มีเฟซ เปิดกล้องไว้เลยนะคะเดี๋ยวมาฟัง
โอเคค่ะ
เปิดหรือยัง
โอเคค่ะ
กลับกล้องให้เขาหน่อย
แป๊บนะคะแม่ค่ะขอโทษนะคะ
ไป
อันนี้กล้องใคร
กล้องเขา
3 2 1
เดินหน้าไปเลยนะคะ
เรียบร้อยค่ะ มาแม่ปล่อยมาเร็วๆ
ไปเร็วๆเลย
เดี๋ยวนะคะ
ส่งกล้องให้มาฟังเลยครับส่งกล้องให้มาฟัง
เรียบร้อยค่ะ
อย่าคุยนะคะคนเราเยอะนะคะถ่ายอย่างเดียวนะคะ คนต่อแถวเยอะนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
อย่าคุยนะคะห้ามคุยนะ
หมายถึงไรอันนะห้ามคุย
หนูไป เร็วๆให้พี่ปางถ่ายให้ ถ่ายเร็วๆ
เรียบร้อย
มากบ๊ายบาย
หล่อมากบ๊ายบาย
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เรียบร้อย เรียบร้อยจะปล่อยคลิปยังไงวะเนี่ย เรียบร้อยค่ะ
เดินไว้หน่อยนะคะ
หัวใจแน่นอนเอาไม่ใช่ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ มีเป็น เรียบร้อยค่ะ
ไปถ่าย
ไม่ต้องส่งแล้วนะ เรียบร้อยค่ะไม่ต้องนะไม่ต้อง
เอากล้องให้มาฟังนะคะถ้าใครจะให้ถ่ายรูปเอากล้องให้มาฟัง
กลัวอันนี้ที่สุดละ โอเคค่ะ กลัวไอ้แบบพับๆนะ โอ้เดี๋ยวนะแม่อัน
ข้างหน้าว่างเต็มเลย เราถามว่ามีที่ยังไม่ยอม
เรียบร้อยค่ะ
อยู่ข้างหลังเลย
แม่อะไร
ใบที่30
ไม่ต้องถามชื่อนะ
ไม่รู้30แม่อะไร
ไม่ตอบแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ตอบก่อนเลยพอแล้วพอแล้วอะไรอะไม่ตอบไม่ชื่นใจเลย
เรียบร้อยค่ะ ไปคนละอัน
หัวเราะอะไรปังหัวเราะอะไรอ่ะ
ไปคนละ คนละแม่แหละ
ทำไมกลัวไปติดรูปเขา
เรียบร้อยค่ะ
ติดเขาเอาไปแล้วไม่เร็ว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 
วันนี้ไม่ถามชื่อ
ปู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 รูปูหรือรูงู ก็เลยรูปู อย่าคุยถ่ายรูปไปกินเถอะพี่ปังรู้ถามพี่ปัง
มาคุยกัน
ถอดแมสไหม
เรียบร้อยค่ะ
ร้อยจ้า
3 ปีแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เออแม่แป๊บ
พี่ดินปิดท้ายใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
แม่ถ่ายแล้วเหรอ
แม่จ๋าเร็วเลยจ้าแม่จ๋าเร็วเลยจ้า
จะปิดท้ายอยู่แล้ว
น้องจะรีบไปเดินไปหน่อยนะคะ
แม่
เขาเดินไปเป็นคนถ่าย
เดี๋ยวเขาจับได้
อย่าคุยนะคะขอร้อง
เดี๋ยวแม่ไปอเมริกา
รออีกเยอะค่ะ นะคะรออีกเยอะนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ย้อนสอนทำไมเนี่ย
เข้ามาเลยค่ะแม่ค่ะเร็วค่ะ
เร็วเร็ว
เหลือ2 ขวบอันอะตอนนี้
ย้อนสอนทำไมเดินไป
เดินไปข้างหน้าเลยค่ะแม่
ก็อ้อมไปเอา
เรียบร้อยค่ะ
เราว่าหา
เอาไปได้เลยเหรอ อะไรวะเดี๋ยวหนูไปคุยไม่ได้
ให้คุณปังถ่ายนะ ปัง
ไม่มีไม่สวยหรอกมีอย่างเดียวอยู่บนรถ
โอเคค่ะ
ไม่เปลี่ยน
น้องหัวขึ้นหน่อยไหมโอเค
แต่สวย
โอเคค่ะ1 2 3เรียบร้อยค่ะ กล้องไหนเอ่ย
ถ่ายใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
ให้มาฟัง
เดี๋ยวนะคะ
เอารู้จัก
ค่ะ
เอากล้องมาปางก็ได้มาปางได้ไปแต่งให้สวย
ไปบอกเขาหมดว่าเขาแต่ง เรียบร้อย เอากล้องใครคะ มาปังก็ได้ มากล้องมาปังก็ได้ให้อันถ่ายอ่ะ สองอันเลยไง มา
สองอันเลย
หันมาหันมา โอเคค่ะ จ้ะ ใครเรียก แม่มองหนูแม่มองหนูโอ๊ยพูดตามอัน ลมเลย
ไรอันไรอันป้าดูไม่หมดนี่ ทุกวัน ช่องอะไรยาย ช่องอะไร
เรียบร้อยค่ะ
อันนี้ของจริงอันนี้ของแท้ ใบแรกเลย
เรียบร้อยค่ะกลัวคนทำกลัวคนขอทำท่าหัวใจ เรียบร้อยค่ะ
พี่นิน พี่นินปิดเลย
มาเลยจ้ะ แม่ตุ๊กอะไรอย่ามัวแต่คุยปล่อยคิวด้วย
ปล่อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ และอันลุงคนนี้เขาเป็นใบ
แฟนครับ วันของลูกคุณยังไปนะ
ไหวสวยมาก เอาละ
ขอให้มีชื่อเสียงลงมาไปไกลนะครับลูกทุ่งไทยแลนด์2ลูกทุ่งไทยแลนด์1ก็7,000ลูกทุ่งไทยแลนด์2คือไรอัลกาจบัณฑิตครับ อย่าลืมยอดรักสายันนะครับ
ครับไม่ลืมครับไม่ลืม
วันวันของกาจบัณฑิต วันนี้ทำใจไม่ได้สักอันเลย
บัณฑิตนะ เร็วใหญ่ เดี๋ยวอย่าเข้ามา
รีบพูดมากเลย
เอาจับมือเลยอันสิคะ
โอเค เดี๋ยวนะคะกดไม่ลง โอเคค่ะ
เดินหน้าเลยค่ะ
เย้จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ให้พี่ดินปิดแล้ว
กล้องแม่เร็วมากชอบ มาจ้าแม่
ถ่ายแม่เลยลูกแม่ยืนนี่เลยถ่ายถ่ายถ่าย
เดี๋ยวนะ
หันหน้าไปทางกล้อง
เรียบร้อย
ค่ะ
พี่นึกว่ากล้องไม่เขา
เดินหน้าไปเลยจ้ะ
นึกว่ากล้องไม่โฟกัสจริงๆมันได้แค่นั้น เรียบร้อยค่ะ
ได้แค่นั้นใช่ไหมเสี้ยวมันน้อยใช่ไหม
มันเอาไปหมดเลย เรียบร้อยค่ะ คุณลุงรู้จักไหมเนี่ย
เดินหน้าไปเลยค่ะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมองกล้องนี้
อ่ะนั่นมองกล้องนี้
ถ่ายแล้วคะ ปิดแล้วอ่ะปิดแล้วอ่ะเสื้อดำอ่ะหลังเสื้อดำจบแล้วค่ะ
มา
เดินหน้าไปเลยค่ะ
อย่าเพิ่งไม่เรียนอย่าเพิ่ง
กล้องนี้นะคะ
ถ่าย
อย่าเพิ่งค่ะแป๊บนึงแป๊บ
แม่น้องเร็ว แม่น้องก็พอยังไม่ได้ถ่าย
ไป
แม่เดินไปข้างหน้าเลยค่ะ
แม่จ๋าเดินนั่งหน้าเลยจ้า
ปางเป็นคนถ่าย
มันอยู่ไกลนะสาวเรียบร้อยค่ะแม่เข้าเลยค่ะเร็วค่ะ
อันนี้โรงงานแม่นะ
ไม่ควรนะคะถ่ายอย่างเดียว
เป็นสปอนเซอร์
ได้ไม่เป็นไร
เป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วย
เป็นสปอนเซอร์งง
สปอนเซอร์ไม่ได้วิ่ง
เรียบร้อยค่ะ
กับเพื่อนเสียดายอร่อยมากนะแกกินได้เลยนะ
บอกความจริงนี่วันนี้มาเพราะใคร
เออใช่วันนี้
เรียบร้อยค่ะ
เมื่อกี้เห็นแล้วรอบนึงไงทำไมล่ะรีบเลยนะคะรีบเฮ้ยบอกว่าให้ถ่ายรูปไหมคะคุณ พูดแมบ
น้องไม่ค่อยหอมค่ะวันนี้ไปได้
ไปจ้า
พี่พี่ตุ๊ก
ได้ขออีกสอง
เรียบร้อยค่ะ
แล้วไงนี่อีกสองคน
ตอนนี้สนุกมากอยากไปฟังด้วย เรียบร้อยค่ะ
มาเลยจะได้ไม่ติด
หมดแล้วนะ
กล้องนี้นะจ๊ะแม่มองกล้องนี้จ้ะ
พี่ลินเหรอพี่ลิน
เย้ เรียบร้อย
พี่ลินไปแล้วไปเลยพ่อไปได้เลยค่ะพ่อ
ไปได้เลยค่ะ
ขอโทษใช่ไหมครับ พ่อแม่อังถึงบ้านกันนะคะไปเลย
พี่ขอโทษนะครับ
นี่ไงพ่อแม่เด็กน้อย ยาย
ใครอะเข้าสองรอบ
อ้อย
สารภาพใช่ไหม
อ้อย
สารรูปเลยสารภาพเลย
สารรูปเลยอ่ะ เพราะว่าเมื่อตอนที่ถ่ายคนทักอะไรไม่ได้ถ่าย
ก็เลยบอกเขาว่า
เดี๋ยวพอเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราค่อย นี่ไง แปะมือหน่อยเดียว
แล้ว
แปะอีกทีไม่เป็นไร
มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว
เห็นสามรอบแล้ว
จะไปทางไหนซ้าย ซ้ายสิต้องออกซ้ายอยู่
แล้วน้องจะเจอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ขวาเหรอ ให้ไปนู่นเหรอ
หลายวันเจอมันชูมือไว้ที่บ้าน
จูงมือไปไว้ที่บ้าน เออจอดเลือดเลื่อนลอยแล้วเนี่ยพวกเนี้ย
ดีนะพ่อแม่ลูก
มือไว้ที่บ้านกัน
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ไปค่ะ
ซ้าย
อันพรุ่งนี้อย่าลืม แวะกินมังคุดก่อนเลยอร่อยมากนะลูก
อย่าลืมกินปูนะ แล้วดูที่ปูลดลงไหม
เรารถเรารถอยู่นี่ เมื่อกี้บางมาเอาของไปนะดูไปเดี๋ยวไปดู